สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเรียนรู้กันที่หน้าเพจนะคะครูป้อม VDO Money เพิ่มเติมนะ วันนี้ที่ขึ้นหัวข้อไปว่าทำแบบคาดหวังนะคะทำแบบคาดหวังเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงนะคะ มาดูเนื้อหากันตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนนะคะ ลงมือทำวิดีโอไปแล้ว ลงมือเปิดช่องไปแล้ว ลงมือทำคลิปไปแล้ว ฉะนั้นนะคะช่วงแรกๆช่วงแรกๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ จะมีความกังวลในเรื่องนี้เนาะมีความกังวลในเรื่องนี้ด้วยนะคะอ่ะโอเค ปุ้ยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเรียกพี่ๆเพื่อนๆกันนิดนึงนะ ปุ้ยตอนนี้ได้ยินเสียงพัดลมเข้าไหม เสียงมันอู้อี้ไหม เสียงมันโอเคหรือเปล่า เทสเสียงให้ครูหน่อย มีเสียงพัดลมไหม หรือไม่มี อ่าเดี๋ยวรอนักเรียนก่อนนะคะ ขออนุญาตรอนักเรียนสักครู่ โอเค สวัสดีจ้า สกายแพน ช่วงนี้สกายแพนต้องเติมกำลังใจบ่อยๆนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ติดไมค์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลมมันเข้า เดี๋ยวลมมันเข้านะ อ่ะ วันนี้นะคะ บอกนิดนึง คนที่ทำคลิปแรกๆ ทำคลิปแรกๆนะ จะเกิดปัญหาตรงนี้คือคาดหวัง คาดหวังแบบไม่ได้ตั้งใจ เราตัวเราเองอ่ะ เราไม่ได้อยากกดดันตัวเราเองหรอก แต่ว่าบางทีที่เราลงมือทำงานไปแล้วอ่ะ มันจะเกิดการคาดหวังบางอย่าง เช่น คาดหวังยอดวิว คาดหวังยอด Subscriber นะคะ คาดหวังเรื่อง เอ่อ เออ ฉันควรที่จะได้ประมาณนั้นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น มันเป็น เอ่อ สิ่งที่มันจะตามมาหลังจากที่เราอ่ะลงมือทำไปแล้ว แล้วพอเราคาดหวังใช่ไหม คาดหวังแบบไม่รู้ตัว ถ้ารู้ตัวเนี่ย เราก็จะบอกตัวเองว่า เออ ไม่เป็นไร ทำ ทำไปก่อน ทำไปก่อน เราก็จะพูดแบบนี้ แต่ลึกๆในใจนะ แต่ลึกๆในใจ เราก็จะรู้สึกว่า เออ เราก็อยากได้วิวอ่ะ เออ เราก็อยากแบบเห็นการเจริญเติบโตของ ของทุกๆขณะที่เราทำคลิปวิดีโอไปนะคะ คนที่ทำไปช่วงแรกเนี่ย ใครใครก็เป็น คอยเช็ควิวตัวเอง คอยเช็ค subscriber ตัวเอง คอยเช็คว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลังบ้านหรือไม่อะไรเงี้ยน้อยคนนักที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาทำแบบอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้เช็คอะไรอะไรเงี้ยน้อยคนจะเป็นแบบนั้น หลังก่อนที่จะเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องลดการคาดหวังแล้วก็คือปล่อยวางไปก่อนนะคะปล่อยวางไปก่อนมันถึงจะทำได้วันนี้คือจะมาแชร์เรื่องตรงนี้นะคะความคิดตรงนี้ mindset ตรงนี้เวลาเราทำอาชีพเนี้ย มันจะต้องมันจะต้องมีกลลวงของความคาดหวังมาอยู่ในเส้นทางเดินของเรานะตอนที่เราทำคลิปน่ะลึกๆอ่ะลึกๆอ่ะเรารู้เลยว่าเราก็อยากมีคนดูลึกๆเลยเราก็อยากได้ feedback กลับมาทันทีลึกๆเลยเราก็อยากแบบว่าเออให้คนยอมรับในความที่เป็นเรา นะคะเป็นกันทุกคนไม่มีใครไม่เป็นหรอกไม่เป็นในผิดปกติมาก เพราะว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ เราเราเราอยู่เราอยู่ในเส้นทางของการเรียนรู้อ่ะมันต้องมีการวัดผลอยู่แล้วมันหนีไม่ได้ของสำหรับการวัดผลซึ่งการวัดผลของตัวเราเองอ่ะมันก็คือว่าเอ๊ะเราทำได้แล้วทำไมไม่มียอดวิวเด้งขึ้นมาเลยว่าต้องเป็นต้องเป็นทุกคน อย่าบอกว่าไม่เป็นไม่เชื่อเพราะว่าผ่านมาหมดแล้วทุกคนต้องมีลึกๆหนูอยู่ในใจว่า ทำไมทำคลิปแล้ววิวไม่มาเลยวะ subscribe ไม่ขึ้นเลยเว้ยชั่วโมงไม่ขึ้นเลยไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนั่นแหละคือความคาดหวังแบบไม่ตั้งใจซึ่งลึกๆทุกคนมันเป็นนะคะวันนี้จะมาบอกเพื่อที่จะให้ทุกคนนะรู้เนื้อรู้ตัวก่อนว่าตัวเองเนี่ย การเดินทางของเราอะในสายงานวิดีโอนะคะทำวิดีโอยังไงให้มันสร้างขึ้นมาเนี่ยอย่าตกหลุมพรางของความคาดหวังแบบไม่รู้ตัว นะคะเราเนี่ยมีหน้าที่ เรียนรู้ ปล่อยวางนะคะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาไปทำสิ่งใหม่ๆที่ยังทำไม่ได้ยังทำไม่ครบยังทำไม่ได้จำนวน ทำให้มันเยอะๆทำแบบนับจำนวนไม่ถ้วนน่ะ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าปล่อยวางเลยนะทำแบบนับจำนวนไม่ถ้วนไม่ไม่นับแล้วไม่ฉันจะไม่นับแล้วว่าฉันทำไปกี่คลิปฉันจะไม่นับแล้วว่าฉันมี subscriber เท่าไหร่ฉันจะไม่นับแล้วว่าเดือนนี้ยอดมันจะเข้าไม่เข้าแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่ากูต้องทำวันละสามคลิปอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคีย์นี้ช่วยได้นะบอกได้เลยว่าข้อนี้ช่วยได้เพราะว่าป้อมป้อมเอามาแก้ป้อมเอามาแก้ปัญหาโดยส่วนตัวของป้อมตั้งแต่ตอนแรกที่ป้อมทำช่อง อืม ใช่ไหมพี่พี่ติ๊กบอกลึกๆเป็นนะแม่กำนันมาแล้วนะพี่ติ๊กบอกอย่างน้อยๆมันก็อยากเห็นคนติดตามอ่ะเออนะมันคือความคาดหวังที่แบบว่าบางทีเราก็ไม่รู้ตัวแล้วมันจะลึกๆอ่ะมันจะมันจะเกิดความเครียดลึกๆซึ่งเราอ่ะจะบอกตัวเองเสมอว่าไม่เครียดหรอกไม่คาดหวังหรอกคือปากมันพูดแต่ว่าบางทีใจอ่ะมันมันเผลอเลยไงมันเผลอไปคิดบ้างอะไรบ้าง วิธีการแก้ปัญหาของป้อมก็คือว่าป้อมบอกตัวเองทุกวันแค่ว่าทำสามอย่างนี้ครบหรือยัง ถ้าทำสามสามอย่างนี้ครบแล้ว แล้วไปทำอย่างอื่นซะ โดยที่ไม่วิ่งกลับมาดูเลยว่าวิวไปเท่าไหร่แล้ว มี subscriber เพิ่มไหม ยอดเงินขึ้นหรือเปล่า เออ มีแบบมี feedback เปล่า มีคอมเมนต์ไหมอะไรไหม ป้อมไม่เช็คเลย ป้อมทำครบสามอย่าง เช่น ป้อมทำคลิปแล้วหนึ่ง ป้อมลง short แล้วสองนะคะ ป้อมไลฟ์แล้วสาม แล้วป้อมวิ่งวิ่งออกจากช่องทางการทำงานของป้อมเลย แล้วป้อมไปทำอย่างอื่น ทำให้มันครบสามอย่างต่อวัน ถ้าสามอย่างต่อวันครบแล้วก็ไปตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างอื่นที่ยังไม่ได้ทำ โดยที่ไม่ต้องกลับไปดูเลย กลับไม่กลับไปดูเลย นอกจากว่า เออ วันวันพรุ่งนี้เช้า กลับมาดูนิดนึง มีคอมเมนต์ไหม มีคอมเมนต์ไหมก็ไล่ตอบคอมเมนต์ไปทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ยเป็นทำแบบนี้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยตามทำช่องลูกแล้วนะคะทำมานานแล้ว ไม่ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะ แต่ตอนแรกทุกคนต้องเป็น เพราะป้อมก็เป็น แล้วเพื่อนป้อมก็เป็นน้องป้อมก็เป็นทุกคนในสายอาชีพเป็นหมดในเรื่องของการคาดหวังแบบไม่รู้ตัว มันเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรอกลึกๆอะนะ เข้าเขตชนบทแล้วไม่มีสัญญาณเดี๋ยวมาย้อนนะคะ <laughs> โอเค เขาเดินทางอยู่เขาเดินทางอยู่นะเขาเอ่อไปกลับกับยโสธรนะกลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิดนะน้องปุ้ยนะเข้ามาเช็คชื่อนะ หัวหน้าห้อง แล้วก็เรียกทุกคนเข้ามา เออนะคะ ก็เข้ามาเรียนกันอ่ะวิธีแก้บอกไปแล้วนะ ก็คือว่าตั้งเป้าหมายว่าวันนี้ทำครบหรือยังนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ตอนที่เราลืมตาตื่นนอนขึ้นมา อย่าเพิ่งเช็ค อย่าเพิ่งเช็คโทรศัพท์เด็ดขาดนะ ไม่ต้องเช็คโทรศัพท์อะไรใดๆเลย คือนอนนิ่งๆ นอนนิ่งๆ แล้วก็แล้วก็ทบทวนดูว่า เออ โอเค วันนี้จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง นึกอยู่ในจิต นึกอยู่ในใจ หยิบสมุดขึ้นมาได้ก็หยิบทำ วันไหนที่ตั้งสติก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์นะ มันจะทำได้ครบหมดทุกอย่าง วันนี้ต้องลงโพสต์ วันนี้ต้องลงชุมชน วันนี้ต้องขายของ วันนี้ต้องไลฟ์สด วันนี้ต้องตัดคลิป วันนี้ต้องลง short ลง TikTok Instagram ให้ครบ ทำครบทุกอย่างแล้วนะ อ่ะ วันนี้ต้องทำคอร์ส บริหารคอร์ส นู่นนี่นั่นยังเหลืออีกอะไร นู่นนี่นั่นเท่าไหร่ ทุกอย่างจะต้องจบในหัวก่อนวิ่งออกจากจุดที่นั่งอยู่ คือลุกขึ้นมาตั้งสตินิดนึง จะไม่เช็คโทรศัพท์ใดๆเลย ไม่เช็คแล้วนะคะ จะไม่เช็ค อย่าเพิ่งเช็ค ตั้งสตินิดนึง แล้วหยิบ list รายการที่ว่าวันนี้เราต้องทำอะไร ตั้งสติก่อน แล้ววันนั้นจะทำครบ ซึ่งวันนี้ป้อมทำครบ เหลืออีกอย่างเดียวก็คือว่า ป้อมจะต้องไปเอ่อสไลด์ป้อมเสร็จแล้ว แต่ป้อมต้องไปรวบรวม รวบรวมในการที่จะทำปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะต้องมีกระบวนการการเรียงความรู้ต่างๆนะคะ เนื้อหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างจากคนอื่นมาก แต่มันคือสิ่งที่เราลงมือทำเอง แล้วก็คือผ่านกระบวนการขั้นตอนการกลั่นกรองของเราเอง นั่นคือความเข้าใจของป้อม นะคะ ก็คือทำให้มันทำงานทำงานที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ เก็บไว้วันละหนึ่งวันละหนึ่งวันละหนึ่ง อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากเลยที่ป้อมยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำก็อีกเยอะ แต่ว่ามันทำวันนี้ไม่ได้ วันนี้คือ list รายการมันมีแค่นี้ทำได้แค่นี้พอ นะคะทำได้แค่นี้พอ เพราะว่าเวลาแต่ละวันนะมันแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกๆคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน ฉะนั้นนะคะ อย่าใช้เวลาที่มันเหลือ เอาไปนั่งเช็คความคาดหวังที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะมันจะทำให้เราอะไม่เหลือเวลาไปทำอย่างอื่น ไม่ไถฟีด ไม่ ไม่ใช้เวลาให้มันเปล่าประโยชน์อะค่ะ วันหนึ่ง list รายการออกมาทำครบหรือไม่ ทำครบหรือไม่นะคะ หลังจากเนี้ยกระบวนการที่ไม่ได้พูดมาตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบต้องทำงานบ้านต้องดูลูกสอนหนังสือลูกต้องใช้ชีวิตประจำวันไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ยังไม่พูดถึงไอ้เรื่องพวกนั้นเลย ฉะนั้นเนี่ยอย่าแบกความคาดหวังไว้ให้ตัวเองเสียเวล่ำเวลาแล้วไม่ได้ทำอย่างอื่นนะคะ เวลาทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ปล่อยวางผลลัพธ์ ให้ปล่อยวางผลลัพธ์มันเลย ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะมากี่วิวนะคะ ตัวป้อมเองทุกวันเนี้ยป้อมทำงานป้อมไม่เคยดูยอดวิวเลยเชื่อไหม นะคะ จะดูก็ต่อเมื่อหนึ่งอาทิตย์ก็คือจะเช็คสถิติหลังบ้านของตัวเองว่าโอเค ช่วงนี้ช่องเรามันเป็นแบบนี้ เราต้องควรที่จะไปขยับทำอะไรยังไง คือวิเคราะห์ตัวเองแค่ห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งก็พอหลังบ้าน แต่ไม่ได้ไม่นั่งเช็คทุกวันเหมือนเหมือนช่วงแรกๆที่แบบยังยังจิตตกอะเรื่อง เรื่องสถิติหลังบ้าน เอ้ยทำไมวิวมันไม่ขึ้น Subscribe ไม่มา หลังบ้านไม่ดี เงินไม่เงินไม่ขึ้นเลยเลยเลยเนี่ยมันเสียเวลามาก เสียเวลาเช็คทุกวันมาก ป้อมจะไม่ได้เช็คทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้ป้อมเช็คทีนึงก็คือห้าวันเช็คทีนึง อาทิตย์นึงเช็คทีนึง สามสี่ วันมาเช็คทีนึงก็พอนะคะ แต่การตอบคอมเมนต์พอหลังจากที่ตัวเองหลับตาตั้งสตินั่งเลยว่าวันนี้ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย จะเช็คโทรศัพท์ เช็คคอมเมนต์เพจอ่ะมีใครคอมเมนต์เข้ามาไหมมีใครมีออเดอร์แพ็คของหรือเปล่านะคะ เช็คไลน์ว่าอ่ามีใครติดต่อเข้ามาบ้างอะไรบ้างก็คือจบไม่ไถฟีดแล้วนะคะลุกขึ้นไปกินกาแฟและระหว่างกินกาแฟป้อมจะเรียนตอนเช้า ตอนเช้าเช้าของป้อมคือเก้าโมงสิบโมงนะของป้อมคือป้อมตื่นประมาณนั้นนะคะเก้าโมงสิบโมงก็จะตื่นประมาณนั้น คือเช้าของเราแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เช้าของคนอื่นใครตื่นเช้ากว่านั้นได้ก็คือตามตารางเวลาของตัวเองเลยนะคะ ประมาณสิบโมงเนี่ย สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยป้อมเรียนทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยๆป้อมต้องได้เรียนนะคะแล้วเวลาเรียนคือกินกาแฟเรียนจดไปวันละนี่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 เพื่อเติมอาหารสมองให้ตัวเองเราต้องใช้สมองทำงานทุกวันเราต้องปรับระดับความรู้ให้ตัวเองอ่ะ มีพื้นฐานในการรองรองรับ ฐานความรู้ที่มันใหญ่กว่านี้นะคะมันจะมีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งที่เอ่อ น้องก๊อตนะคะน้องก๊อตน้องก๊อตจิรายุนะคะก็คือ เขาเขาพูดมาอยู่คำหนึ่งว่ามันมันมันเป็นคลิปสั้นๆนะ แต่แต่ว่าอยากเอามาบอกทุกคนด้วยนะคะ เขาพูดว่า เอ่อถ้าเราอยากมีความรู้หรือเราอยากมีความร่ำรวยอ่ะเออเราควรได้ตอนไหน เราควรได้มันตอนไหน ทีเนี้ยเขาบอกว่าเออถ้า ถ้าเราอ่ะยังเป็นเด็กอยู่สมมุติเรายังเป็นเด็กนะ แล้วเราต้องไปรับบางสิ่งบางอย่างที่มันหนักเกินตัวมันเป็นไปได้ไหมที่เรายังรับไหว ถ้าเราจะมีเงินมากกว่านี้หรือเราจะมีความรู้มากกว่านี้ถ้าเราไม่เตรียมตัวให้พร้อมอ่ะมันไม่มีทางที่เราจะรับมันไหว เราอยากได้เงินหลักแสนหลักล้านหลักเอ่อสิบล้านร้อยล้านอะไรใดๆก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่จะต้องผ่านกระบวนการสร้างฐานให้ตัวเองอ่ะรับสิ่งสิ่งนั้นได้คุณไม่มีทางเป็นคนธรรมดาแล้วอยู่ๆวิ่งมาแล้ววิ่งมารับเงินสิบล้านร้อยล้านได้ทันทีไม่จริงนะคะป้อมจึงจำเป็นที่จะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ที่พอใจด้วย คือต้องเรียนทุกวันฉันจะต้องเรียนทุกวันฉันต้องปรับสมองฉันทุกวันฉันต้องเข้าใกล้คนที่เขาคิดระดับแบบสิบล้านเขาคิดยังไงร้อยล้านเขาคิดยังไงพันล้านเขาคิดยังไงเขามีกระบวนการคิดยังไงที่มันแบบมัน เขาเป็นคือความเป็นไปได้สำหรับตัวพวกพวกพวกคนระดับอย่างเงี้ยอย่างเช่นระดับอาจารย์ของเราอะ เขาคิดยังไงเราเรียนรู้ทุกวันเพื่อให้ได้เพื่อให้เราอะได้เข้าใกล้ นิสัยของคนแบบนี้ให้ได้มากที่สุดการเรียนทุกวันอ่ะมันเป็นการสะสมชั่วโมงเลยนะคะมันก็เลยมันก็เลยทำให้ป้อมเนี่ยจะต้อง เพิ่ม skill ในเรื่องของทักษะความคิดบางอย่างให้ ให้ให้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่อาจารย์ป้อมสอน ถ้าเราไม่เรียนไม่ปรับทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปรับเรื่องใหญ่ๆได้ทันที คนที่พร้อมเท่านั้นถึงจะได้รับโอกาสพวกนี้ คนที่ไม่พร้อมตาสีตาสานั่งนั่งอยู่แบบนั่งไปวันๆไม่ได้เรียนอะไรเพิ่มเติมเงี้ยเขาไม่มีทางไม่มีทางที่จะรับข้อมูลหลักหนักๆใหญ่ๆได้ ฉะนั้นนะคะปรับเวลาให้ตัวเองได้เพิ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างทุกๆวันเพื่อที่ให้เราอ่ะได้เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เราจะได้รับตอนอนาคตของเราข้างหน้า นะคะอันนี้เป็นไอเดียนะว่าพอปล่อยวางผลลัพธ์แล้วเอาเวลาที่ปล่อยวางไปทำอะไรบ้าง เราสามารถที่จะเอาเวลาที่เราปล่อยวางอะ ไปเรียนรู้เรื่องอื่นได้อีกเยอะมากเลยนะคะได้อีกเยอะจริงๆนะคะฉะนั้นวันนี้ขอนะคะขอให้ไอเดียทุกคนเลยว่าเวลาเราทำงานไปแล้วทำคลิปไปแล้วอัดคลิปไปแล้วลงคลิปไปแล้วไม่ต้องไปนั่งดูยอดวิวเลยจ้ะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือว่าต้องเอ่อต้องคาดหวังเรื่องการตั้งชื่อของตัวเองว่ามันมี keyword หรือไม่เวลาตั้งชื่อฉันตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจตั้งชื่อหรือเปล่าฉันเอ่อทำคำอธิบายได้ดีหรือเปล่าฉันใส่ tag หรือเปล่าฉันได้ลง end screen ลงลงการ์ดหรือไม่ฉันเปิดสร้างรายได้หรือยังสำหรับคนที่แบบอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะมันคือการมันคือการ checklist ตัวเองว่าเราทำครบหรือยังนะคะใครที่แบบอยู่ในกระบวนการขั้นตอนการเรียนนะคะก็คือเอ่อจะต้องรู้เลยว่าชีวิตประจำวันของตัวเองอ่ะเราควรที่จะทำอะไรกี่วันกี่วันนะคะเดี๋ยววันนี้อย่างเช่นพี่หญิงใช่ไหมคะ พี่หญิงเนี่ยเรียนรวมๆไปโดยรวมนะคะโดยรวมแล้วอยู่ประมาณอยู่ในระหว่าง สามถึงสี่ วันไปแล้ว แต่ป้อมอยากให้พี่หญิงนะคะลองเซตลองเซตเวลา เซตเวลาตรงนี้ก็คือว่าโอเคหนึ่ง หนึ่งเดือนผ่านไปเราต้องการผลลัพธ์ของตัวเองประมาณไหนอันเนี้ยเขาจะไม่เรียกว่าการคาดหวังนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าการวางแผนเพื่อเป้าหมายที่ตัวเอง ตัวเองไหว นะคะอย่างเช่นก็กำหนดเลยว่าอ่ะหนึ่งอาทิตย์จะเรียนเต็มๆหนึ่งวันอะไรเงี้ยก็กำหนดวันไปเลยนะคะก็กำหนดวันไปเลยเพื่อที่ตัวเองอ่ะจะได้มีตารางชีวิตที่ค่อนข้างชัวร์ๆนะคะพอชัวร์ๆแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเพิ่ม skill อะไรใดๆบ้างนะคะตอนนี้ตัดต่อถึงขั้นตอนไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วตัวแล้วตัวถ้าเราเข้ามาในคอร์สแล้วอะค่ะ หน้าที่ของคนที่ซื้อคอร์สและเข้าคอร์สแล้วอะก็คือ ตามเรียนทุกบท อย่างอย่างแบบ เขาเรียกว่าต้องทะลุปรุโปร่งอะมันถึงมันถึงจะทำให้เราอะได้เข้าใจ ในหน้าที่แล้วก็อาชีพที่เราเลือก ป้อมเนี่ยเรียนคอร์สไหนก็แล้วแต่ป้อมไม่เคยเรียนแค่ครั้งเดียวนะป้อมไม่เคยเรียนแค่ครั้งเดียวแม้กระทั่งคอร์สที่ตัวป้อมเองทำป้อมก็จะไปเรียนเพิ่มเรียนเพิ่มเรียนเพิ่มอีกหลายๆครั้งเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้แบบว่าเอ่อเข้าใจมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าโอเคได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบางทีบางบางคอร์สอะป้อมเรียนห้าครั้งหกครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ที่ป้อมเรียนเรื่องการเรียนรู้ของป้อมอะแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ป้อมไปเลือกเรียนเรื่องจิตวิญญาณเรื่องจิตวิทยาเรื่องความรู้ในด้านการเงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเรียนสี่ครั้งห้าครั้งมันก็ไม่เหมือนกันสักครั้งฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะรักษารักษาสิ่งที่มีกลับไปเรียนรู้บ้างว่าโอเคมันมันมีอะไรบ้างที่เรายังไม่รู้นะคะเราควรที่จะรู้ เราควรที่จะรู้เพราะมันคืออาชีพของเราเพราะเราเลือกแล้วนะคะการใส่แท็กเนี่ยทำยังไงมันถึงจะใส่แท็กได้นะคะทำยังไงมันถึงจะใส่ใส่แท็กได้ค่อนข้างจะตรง keyword อย่างเงี้ยคือป้อมลงคลิปไว้ให้หมดแล้วแต่ละกลุ่มอ่ะป้อมจะปักหมุดไว้ให้หมดฉะนั้นการรวมบทเรียนนะคะจะอยู่ด้านบนบนเอ่อบนกลุ่มนะคะก็คือการปักหมุดสามารถสไลด์ไปทางซ้ายมือขวามือก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้มันจะเห็นตัวที่ป้อมรวมเอาไว้ให้หมดเลยเป็นโพสต์ที่รวมคลิปไว้นะคะแล้วก็ไปนั่งไล่ดูว่าโอเคเรา ตั้งค่าหลังบ้านเป็นหรือยังเวลาที่เราลงคลิปไป แล้วตัดเอาวิดีโอที่มันติดลิขสิทธิ์ออกอ่ะใครยังตัดไม่เป็นเนี่ยแสดงว่าคุณยังเรียนไม่ถึงขั้น advance นะคะเสียตังค์เรียนแล้วต้องเรียนให้คุ้มนะมีมือถือตัดคลิปวิดีโอที่มันเป็นลิขสิทธิ์ออกยังไงป้อมก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะตัวที่มันเป็นเอ่อ คอมพิวเตอร์ป้อมก็ทำให้หมดแล้วนะคะว่ามันมันอะไรยังไงแล้วส่วนไอ้ตัวเนี้ยล่าสุดเลยคือโปรแกรมตัดต่อนะคะไอ้ตัวโล่อะตัวปลาแดงอะก็คือเขามีการอัปเดตระบบแบบใหม่วันนี้ก็คุยกับพี่ติ๊กอยู่ว่า ตอนแรกมันก็จะยังงงๆหน่อยเพราะเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนจุดที่เป็นปุ่มย้ายต่างๆเลยฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยเรามีหน้าที่อะไรที่เราต้องปรับความรู้นั่นแหละ เอาช่วงเวลาที่ปล่อยวางอะ มาปรับความรู้ไอ้สิ่งที่เราจะต้องใช้ได้ทันทีนั่นก็คือช่วงเนี้ย การตัดต่อของเราอะเปลี่ยนปุ่มหมดเลย ไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ย เริ่มใหม่หมดเลยนะ เริ่มใหม่หมดเลยนะเนี่ยเพิ่งเปิดไอ้ตัวคอร์สตัดต่อไปใช่ไหมแล้วเขาก็อัปเดต พออัปเดตแล้วเนี่ยป้อมก็ต้องอัดคลิปใหม่อัดอัดคลิปเพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะรู้ว่าปุ่มมันหายไปตรงไหนโอเคเวอร์ชั่นแรกเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่ เออเราเราเรียนเป็นพื้นฐานไปต่อต่อแต่เนี้ย คือเวอร์ชั่นที่สองเวอร์ชันที่สองคือไอเนี้ยล่าสุดล่าสุดคือมันปรับให้แล้วเนี่ยคือปุ่มมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งบนฝั่งล่างมันเปลี่ยนหมดเลยฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีใครบางคนงงแน่ๆว่าปุ่มมันหายไปไหนนะเดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้ก็เวลาที่ปล่อยวางเอาไปเรียนรู้เรื่องใหม่ โอเคไหมคะทุกคนนะไม่ต้องไป คาดหวังว่ามันจะต้องได้เท่าไหร่แต่ขอให้เราทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้แต่ละวันให้มันครบ พอครบแล้วอ่ะถ้าเวลาเหลือเอาไปพัฒนาเรื่องอื่นเอาไปพัฒนาความรู้ให้ตัวเองมีความรู้เพิ่มเติมนะคะอย่าเสียเวลาไปนั่งนับจำนวนวิวจำนวน Subscriber จำนวนคนติดตามมีคอมเมนต์หรือเปล่าไม่ต้องไปนับแล้วนะคะทำเสร็จไปทำเรื่องใหม่ไปเตรียมงานเรื่องใหม่มันจะทำให้เราทำอะไรได้หลายๆอย่างวันวันหนึ่งหลายเรื่องนะคะถ้าเกิดว่าเรามามาจดจ่อเรื่องเดียวว่าลงคลิปไปแล้วมีกี่วิวแล้วนั่งเฝ้าทั้งวันอันนี้ก็ไม่ work นะคะเอาเวลาไปเรียนรู้เรื่องอื่นเพิ่มเติมนะคะ ตามนั้นนะโอเคทุกคนวันนี้นะคะวันนี้ อ่ะใครได้ความรู้นะคะใครได้ความรู้ใจฟูขึ้นมานิดนึงกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะก่อนจะปิดไลฟ์นะคะเพื่อเป็นสัญญาณว่าทุกคนรับรู้รับทราบในเรื่องของการคาดหวังแบบแบบแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีหรือจะรู้เนื้อรู้ตัวแล้ววางปล่อยวางไม่ได้ก็มีเอาไปใช้นะคะเอาไปใช้การกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาให้หน่อยเร็วรัวหนึ่งมาให้หน่อยเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเราก็เติมในเรื่องของความรู้ทุกๆวันนะคะหลังจากที่ป้อมได้เรียนแล้วป้อมก็ต้องสอนไม่งั้นป้อมไม่เก็ตไม่เข้าใจเพราะการคาดหวังเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลา นะประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะอ่าไปเติมเต็มความรู้กันนะคะสวัสดีค่ะ